ที่สองนะครับนครฟ้าหวน
ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ผู้สู่คนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง
โดยคุณวิชัยชัยรัตน์ นะครับอยู่ฐานสองเด้อนะครับ
มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟแสนคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง
ฐานที่หนึ่งชุมชนพี่น้องชุมชนหมู่ที่เก้า
อยู่ตำบลฟ้าหยาดครับพี่น้องมื้อนี้
ฐานที่หนึ่งนะครับชุมชนหมู่ที่เก้า
อำเภอมหาชนะชัยครับ
ชนหมู่ที่เก้า
ยโสเนาะ ก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมมื้อนี้
ฐานที่หนึ่ง
เป็นจัดงานบั้งไฟเนาะ เป็นบั้งไฟประเพณี จัดทุกปีครับพี่น้องพอดีติดโควิดสองปีเลยบ่ได้จัด ก็เพิ่งได้มาจัดปีนี้เนาะ ก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับ ตอนนี้ก็กำลังเอาเอาบั้งไฟขึ้นฐานครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเอาบั้งไฟขึ้นฐานครับเฮาก็มาเบิ่งด้วยกัน
คุณวิชัยชัยรัตน์นะครับนครฟ้าหวน
ว่าวิธีเอาบั้งไฟขึ้นฐานเฮ็ดแบบใดพี่น้อง
ฐานที่สอง
บั้งไฟแสนเนาะ
ไฟมืนนะครับของไฟมืนแต่พร้อมกับปล่อยนะครับช่วงนี้
ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิม
สร้างไฟแสนแต่งตัวพร้อมได้แล้ว
คลิปบั้งไฟแสนเนาะมื้อนี้พอดีผมเองบ่าวเชียงคาน
สร้างป่ามันเปิด
ก็มาเบิ่งบั้งไฟครับมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ของไฟหานะครับขนาดเล็ก ของไฟมืนนะครับบนฐาน
เพื่อผู้ที่บ่มีโอกาสสิได้เข้ามาเบิ่งบั้งไฟเนาะ ก็สิได้เบิ่งคลิปบ่าวเชียงคาน ผมเองบ่าวเชียงคานก็
เร็วเด้อนะครับมันจะเบียดบั้งไฟใหญ่
มาตลอดครับพี่น้องมาเบิ่งไฟเนาะ
เอาไฟใหญ่แต่งโตแล้วจะยกยอดไปทั้งฐานใหญ่
แต่ว่าได้ยินข่าวผมก็มาเลยครับ เพราะว่ามักเบิ่งไฟเนาะ
ฐานหน่อยก็ต้องเล็งไว้เล็งมือแล้วนะครับ
มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องว่าบั้งไฟที่อยู่ในฐานบั้งนี้ สิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้องหรือสิบินได้สูงปานใดเนาะเอาก็เบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับ
มือมันโกงมันยกละ
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังตกแต่งอยู่ครับพี่น้อง
ที่สอดใส่หลัก
กำลังมัดหางกำลัง ตกแต่งเนาะเพื่อใส่บั้งไฟมันขึ้นได้งามครับพี่น้องขึ้นได้สูง
เอาละครับสองฐานฐานได้แล้วปูก้อนแล้วนะครับ
เอาสบับเพิ่นกำลังตกแต่งครับพี่น้อง
จานสร้างเริ่มไม่เริ่มมือ
เอาก็เบิ่งด้วยกัน เรื่อยๆครับ
ข้างล่างกับ
พี่น้องเฮามาเบิ่งบั้งไฟก็หลายครับพี่น้อง
สุพรรณนะครับก่อนบังไฟแต่งตัวแล้ว
เต็มสนามเลยครับพี่น้องหลายอยู่
นี่ฐานที่สองนะครับ
ตอนนี้ผมเองถ่ายแต่หน้า
ฐานที่สองอาจารย์สร้างนะครับเริ่มเบิ่งแย่งความเรียบร้อย
หน้าฐานเนาะ ถ่ายแต่หน้าฐานบ่ได้ถ่ายอ้อมๆครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง
นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ รุ่งรุ่งลาบลื่นในหน้าที่การงานนะครับจะเจ็บจะจนลำลำเรื่อยๆ
เพราะว่าเบิ่งวิธีการมัด บั้งไฟเพิ่นครับ ว่าเพิ่นสิเมียนเรียบร้อยตอนนี้ก็ใกล้สิเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องใกล้สิได้เบิ่งแล้วครับสิได้ลุ้นแล้วครับว่าสิขึ้นดีปานใดครับพี่น้องครับ
ทีมงาน ของท่านวิชัยชัยรัตน์นะครับเต็มร้อยในการแต่งบั้งไฟ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าปูเจ้าตา ที่สิงสถิตฐานที่พี่น้องเทศบาลฟ้าหยาดปีหกห้า ขอลูกหลานทีมงานนครฟ้าหวน ทะยานสูงสูงเหนือลงสะสาสมความมุ่งมาปรารถนาด้วยเถิดด้วยเถิด พี่น้องเบิ่งฐานด้วยนะครับหันหน้าเบิ่งฐานรอ รอความพร้อมรอสัญญาณธง ยานท่องเขียวนะครับบนฐานโบกสะบัด ขอทีมงานนครฟ้าหวน ทะยานสูงๆนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาสามสองหนึ่งไป มันลำโตตัวแหลกมันไปบ่ได้ เป็นตา ขอที่ข้ามที่น้ำทะเลนะครับเป็นตัวร่องรับนะครับ ตอนนี้ยกตะเข็บข้างบนอยู่นะครับ ส่วนตัวเอง เข้าสู่สายสีข้ามที่น้ำทะเลล่ะ แล้วก็ทวนตัวเอง ลงมาตรงตะเข็บฝาหนา ตะเข็บฝาหนาหนา ร้อยกับเจ็ดสิบกากานะครับตอนนี้ นี่เด้อนะครับพี่น้องเบิ่งในฝาหนาหนานี่เห็นน้ำกันหล่ะนะครับไปบ่ได้ บนฐานที่หนึ่งนะครับ เป็นของพี่น้องหมู่ที่เก้าชุมชนหมู่ที่เก้า ยังคงทำคะแนนอยู่ด้วยนะครับยังคงทำคะแนนครับ ของคุณสุชาติชัยรัตน์นะครับ
เรียบร้อย ลงเหรอ ลงมาเนี่ย โอ้ยก็ลงสองร้อย
นะครับ สองศูนย์ห้านะครับ สองร้อยกับห้าคะแนน